ก็ต้องสวัสดีทุกคนทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง Mawin Gamer กันอย่างเช่นเคย วันนี้เราก็จะมาต่อกัน EP 3นะคะครับผมทุกคน นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยด้วยเฮ้ยมัน มาจากไหนเนี่ยครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวเราต้องวิ่งกัน อย่างแรกเลยวิ่งก่อนไปไปไป โอเค ตอนนี้เราก็ได้สองอันนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปอันที่นี้อันที่สามนะครับผม hard ไป hardcore ไป แล้วต่อ อยู่ตรงนี้เลยอ่ะ โอ้ยปีนก็ยากอ่ะ ปีนยากเกินครับ โอเคได้แล้ว ได้ไปแล้วหนึ่งเดี๋ยวเราใช้นี้ได้เลยว่ะ ได้ใช้นี้โอเค หารัวๆ จะได้เจอไวๆ โอเคนี่ไง เราก็เจอแล้วตรงนี้ฟืบเก็บเป็นที่เรียบร้อย อันต่อไปเห็นไหมแวบอยู่นี่นี่เอง อันต่อไปอยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้าอยู่ไหน อันต่อไปก็อยู่นี่ ห้าม เออโอเค อันต่อไปก็อยู่ตรงนี้เลยอะทุกคน เดี๋ยวเราต้องปีน เราต้องปีนไป ปึ๊บอ๋อนี่ไง อันต่อไปอยู่ไหนซะ อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนอยู่ไหน อะไรไปแวบ นี่ไงเก็บโอเค ตอนนี้เราก็โชคดีอะทุกคนรัวๆเลย ไปตรงนี้ เจอไหม โอเคไม่เจอ อันต่อไปอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อาจจะเอ๋เจอละ เจ๊เอ๋ไม่เจอ ไม่มี เจ๊ตัวเองอยู่นี่นี่เอง เดาเฉย เดาแล้วถูกด้วยนะทุกคน เดาแล้วถูก อยู่ไหนจ้าอยู่ไหน อ้าว อยู่ตรงนี้ก็ไม่บอกอยู่ซะสูงสุดซะด้วย อยู่ซะสูงสุดเลย เดี๋ยว วางโอ๊ะ วาง ปุ๊บปุ๊บนี่เจอละปุ๊บ เก็บปีนไป เก็บ ขับรถต่อไป อยู่ตรงนี้ได้เปล่า ชัดปุ๊บเก็บ
Yes, sir.
โอ้ย ปุ๊บ เก็บให้เรียบร้อย ทุกคนผมมากับดวงอ่ะ ดูดิ เจอตรงนี้อีกแล้วทุกคน มากับดวงชัดๆเลย มากับดวง มากับดวงจริงๆนะ ไม่มีตรงนี้ ไปกันต่อ เอ๊ะอะไรเมื่อกี้สไลเดอร์ แล้วก็เจอตรงนี้อีกแล้วน้ำสองอันเลยเก็บ เก็บ เก็บ ไปตรงเอ้ยโว้ยจะหลุด บัก UFO พระเจ้าเอ๋มีตรงนี้ไหม พระเจ้าเอ๋เจอแล้วนี่ไงปุ๊บ อันต่อไปอยู่ไหนเนี่ย อะไรแวบๆสีส้มๆอยู่ตรงนี้เนียนมากๆ ที่เหลืออยู่ตรงไหนอีกเนาะอยู่ตรงไหนอีกเนาะ อยู่ตรงนี้นี่เอง มาตรงโรงพยาบาลใช่ไหมผมตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆสุสานเลยนะครับทุกคน เก็บเลย โอเคเก็บแล้ว ใครมันเปิดคอนเสิร์ตเนี่ยครับคอนเสิร์ตวะ อยู่ตรงนี้นี่เองเก็บเลย ใครเปิดคอนเสิร์ตเนี่ยครับ หวานละเว้ย เพลงของ เห็นลงไปนะผมเก็บเขา ชืบ ชืบเก็บแล้ว อันต่อไป อยู่ไหนจ๊ะอันต่อไปอันต่อไป อยู่ตรงไหนจ๊ะอันต่อไปมาให้เจอซะดีๆเดี๋ยวโดน เชิบมาอยู่ตรงนี้นี่เองเก็บปึ๊บ แล้วก็เราจะโอ้โหเจออีกแล้วทุกคนเจอรัวๆเลยมากับดวงจริงๆ เก็บโอเค อยู่ตรงนี้หรือเปล่าจ๊ะ อยู่ไหนอีกเนาะอยู่ไหนอีกเนาะ อยู่ไหนอีกอ่ะ เริ่มไม่ง่ายแล้วทุกคนเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอ้โห เนียนมากตอนนั้นผมหาไม่เจอผมยังไม่รู้เลย แล้วคือมันอยู่ตรงพอดีด้วยเลยทุกคนดูดิตรงเสาพอดีเก็บเลย อันที่21แล้วทุกคนเร็วมาก เร็วเกิน เดี๋ยวลองหาในตรงนี้ดู ไม่มีฮะ โอ้ปะปะปราปราปา ชึบไม่มี อยู่ตรงไหนหรือเปล่าจ๊ะลูกอม ลูกอม อยู่ไหนเอ่ยมาหาอยู่ไหนจะมาหาหน่อยอยากกิน โอ้ my god อาชื่อสวัสดีอยู่ตรงไหนหรือเปล่า ไม่มีแฮะ หนูอยู่ในนี้ อยู่ไหนมันหายากจังเลย ทำไมหายากจังเลยนี่ <laughs> อยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยทุกคนเริ่มมันเริ่มยากแล้ว มันเริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆแล้วทุกคน เอ๊ะตกใจหมดเลย อยู่ไหน อยู่ตรงนี้หรือเปล่าด้านหลัง ไม่มี เสียงดังฟังชัดมากเลยตำรวจ สถานที่ตรงนี้น่าจะไม่มีแล้วแหละโคตรเยอะอะ ทุกคนคิดว่ามันจะอยู่ตรงไหนได้ ทุกคนมันเยอะนะ หนูอยู่ในนี้ มันเยอะมากนะแบบนี้ทุกคน โอ้โหผมยังไม่เจออะ ยากมาก อ้าวโห อยู่ตรงนี้ เก็บเลย เจอเฉย เจอไม่มี อยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่เปลี่ยนอะสนามบาส สนามบาสหาย โอ้นี่อยู่นี่ทางนั้นก็เป็นสนามอะไรแล้วกันสนามแข่ง ไปกันต่อ ไปกันต่อครับทุกคน เจอไหมเนี่ยวันเนี้ยจะเจอไหม อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนทำไมหายากจังเลย หายากจังเลย หายากจังเลยนี่หายากจังเลย อยู่ไหน อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ทำไมหายากจัง รับสมัครแม่บ้านค่ะ น่าสนใจ แต่เราอันนี้ค่อยดีกว่า แม่บ้านแต่เราอยากไปเป็นพ่อบ้าน <laughs> อยู่ไหน อยู่ไหนเจออยู่ไหน อยู่ไหนเจออยู่ไหน มาให้ อันนี้ซะดีๆ ผมไม่ไหวแล้วนะทำไมมันหายากจังเลยเนี่ย อันนี้แค่ hard เองนะทุกคนยากอะ อยู่ไหนจ๊ะมันไม่หายากเหลือเกินเหลือแค่3นั่นไงพูดถึงก็มาเลยนะทุกคน <laughs> พูดถึงมาเลย โอเคตอนนี้เราเหลืออีกแค่2แล้วนะทุกคน2ก็ อีก2ปุ๊บครบเลยนะทุกคน เราต้องพยายามหาพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอึ๊บไป อยู่ไหนไม่มี จะเอ๊ะไม่มี ไหนไปไหน อยู่ไหนนี่อยู่ไหนอยู่ไหนจ้า โอ้ โอ้ย อยู่ไหน หายากจังเลยร้องเพลงดีกว่า Hey new come on say
Hey nu, come on, say.
เฮ้ยผิดเพลงผิดเพลง ผิดเพลงแล้ว เฮ้ย เนียนมากเลย อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้คนเดียวนะทุกคน อันสุดท้ายแล้วทุกคนช่วยหน่อยทุกคนช่วยเชียร์หน่อย โอ้ผมหาไม่เจอช่วยเชียร์นะผมช่วยเชียร์ ช่วยเชียร์ไปเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราให้ผมที่กำลังหาอยู่ให้หาให้เจอ ตอนนี้ผม8 ปีที่แล้วผมยังหา โอ้ my god ทุกคนเราเจอแล้วเก็บเลย เย้ ทุกคน ตอนนี้เราก็ปลดล็อกรถอันนี้เป็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงมาดูกัน ตอนนี้เราก็ปลดล็อกรถแล้ว นี่ทุกคนมันก็จะเป็นแนวประมาณนี้เลยเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมเดินรอบให้ดู เฮ้ยรถแบ็คโฮมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวขอวับก่อนทุกเดี๋ยวขออันนี้ก่อนนะทุกคน โอเคครับผมตอนนี้เราก็หาที่ว่างแล้วผมทุกคนรถมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ รถมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราขอวนเลยนะครับ วน นี่แล้วก็มุมมองนะผมฟึบเฮ้ย เฮ้ยเท่อะ นี่นะผมทุกคนนี่สวยเลยทุกคน เอาละครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและเพื่อนๆทุกคนที่มาร่วมถ่ายคลิปกับพวกเรานะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเป็นกำลังใจให้ลงคลิปเยอะๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ